กราบ แม่ชอ มะกอ พอดอก บงกฎ ออกแล้วสุภโชต กราบเชิญ ให้สุข อุรา แม่มหาจำเริญ ให้สุข น้องรา พ่อมหาจำเริญ ไม่มัว คะเขิน ก้าวไข่ สุภโชติหมายปอง เด็กน้องกระเปียน คนหนองหัวงอกเด็ก
กูถึงว่าทำไมถึงลงลิเกมืดจัง
<laughs> ทำไม
แวะไปไหนมั่งก็ไม่รู้
บ้านกูอยู่หนองกระเปียนเนี่ย
อ๋อน้องกระเบียนนี่ไง
สุภโชติหมายปองนี่เด็กหนองกระเปียน ถือเป็นโชค วิเชียน รับชม10 นิ้วนอบน้อม พร้อมประนม10 นิ้วนอบน้อม พร้อมพนม สุภโชติ กราบก้มไกลไกล นี่ผมชื่อตอน อักษรต่อ มารักกับอักษร ต่อติว
ใช่อาหลานกัน
เป็นอาเป็นหลานกัน มาเล่นคู่กัน
อาหลาน
เล่นกันมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าเราเดียวกัน
นี่ผมชื่อตอน อักษรต่อ รักอักษรต่อ ติว จะน้อมจะนำ อย่าทำหน้านิ้ว
ว่าไงลูก
อย่าเรียกลูกเดี๋ยวมันเล่นไม่ออก
มีเขินด้วย
ก็อาเนี่ย
จะน้อมจะนำ อย่าทำหน้านิ้ว อย่าขมวดคิ้ว รักใคร
สะทกสะท้าน หวั่นใจ
วันนี้โชคดี
เมื่อฟัง
ได้เครื่องเสียงการ์ตูน
เจ้าชู้
ไม่เจ้าชู้
ไม่ใช่ชู้นะ
ไม่เจ้าชู้ไม่เจ้าชู้ เด็กที่นี่เขาไม่เจ้าชู้กันหรอก
ไม่ใช่ชู้ใช่ไหม
ใช่
จะเชื่อดีไหมเนี่ย
จะมาร่วมเลียง เคียงคู่ อายังนึกอยู่ไหวไหม
ไหวสิ ให้สุขอารมณ์ ผมดอกรัก มีใจแน่นหนัก อนง ความรักสลัก รักกาลง หัวใจสลัก รักกาลง เกิดความมั่นคง ควรใคร ใช่จะพูดจาง มาเพื่อเจอ พี่หลงรักเธอ หมดใจ
หวาน อันเนี้ย